ดินออกไปถ่ายดูว่าหมามันนอนยังไง นี่ มันนอนอยู่ตรงนี้ได้ มาดูดิ มียุง มันไม่มียุงเลยเหรอโลก เออ ไม่มียุงจริงด้วยเนี่ย ไม่มียุงใกล้ตัวมันเลย ธรรมดาหมานอนเนี่ย ยุงจะบินว่อนใกล้ตัว นี่ไม่มีเลยนะ เฮ้ย สังเกตดิ ไม่มียุงเลย เออ แสดงว่ายานี้ได้ผลจริงๆ ดีมากเลยอะ กินง่ายนะ เหมือนอาหารธรรมดา ก็จะชอบมาก และก็ดี ยุงไม่ค่อยกัด มันเหมือนกลิ่นตัวเขา ยุงอาจจะไม่ค่อยชอบเวลากินอาหารนี้เข้าไป